ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัดหน่อยอร่อยแน่ by Chef Ploy ค่ะ ปกตินะคะพลอยเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอได้มารู้จักกับแอปพลิเคชัน kaspy นะคะ เขาจะมีหมวดหมู่อันนึงชื่อว่า kaspy คัดสรรค่ะ จะเป็นหมวดหมู่ที่ทำให้เกษตรกรต้นน้ำนะคะ เขาได้ส่งสินค้าเข้ามาในแอปพลิเคชันอันนี้เอามาขายให้กับผู้บริโภคหรือว่าคนที่อยู่ปลายน้ำโดยตรงนะคะค่ะและเมนูที่พลอยจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูพุดดิ้งกับคัสตาร์ดลำไยค่ะ วัตถุดิบหลักที่เราเลือกมาจากแคสปี้คัดสรรในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลำไยอบแห้งจากชิลกรีนนะคะ ผงนัวจากไร่รื่นรมย์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไข่ไก่จากแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มค่ะ แล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ ใช้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ นมจืดอันนี้จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็เราจะตั้งด้วยไฟอ่อนค่ะ เราจะใช้เจลาตินด้วยนะคะ ในตัวพุดดิ้งของเราวันนี้ใช้เจลาตินประมาณ สี่ แผ่นเล็กค่ะ ตั้งสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะเดือด แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาตวงผงนัวกันนะคะ ผงนัวนี้นะคะ จะมาจากไร่รื่นรมย์ คือจริงๆแล้วเนี่ยผงนี้เขาเรียกว่าเป็นผงอเนกประสงค์ค่ะ เพราะว่าเราสามารถทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มหรือว่าจะทำเป็นเมนูขนมอย่างที่วันนี้พลอยทำนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ โอเค ระหว่างนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยส่วนผสมของเรานมแล้วก็ครีมเริ่มเดือดแล้วนะคะ เวลาที่เดือดเขาจะมีควันขึ้นมา แล้วก็จะมีฟองอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเทส่วนผสมเนี่ยลงไปในผงนัวของเรานะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ เวลาที่เราผสมของที่เป็นของที่เป็นผงกับนมอะค่ะ หรือว่าเป็นของเหลวเนี่ย ถ้าเราเทค่อนข้างน้อยก่อนแล้วเราค่อยๆคนส่วนผสมจะเข้ากันง่ายๆกว่า รู้ว่าจะถ่าย อี พี แรกไปถอยชุดเครื่องครัวมาใหม่เลยค่ะ แล้วเราก็จะเทส่วนผสมกลับมาลงมาในหม้อค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเจลาตินใส่ลงไปในส่วนผสม เวลาที่เจลาตินพร้อมใช้แล้วจะเป็นแผ่นนิ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องบีบน้ำออกจนหมดก่อนค่ะ เวลาที่เราใส่เจลาตินลงไปในส่วนผสมอะค่ะ ก็จะแนะนำให้อุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศานะคะ หรือว่าแบบถ้าเรารู้สึกได้ก็คือเขาไม่ร้อนจนเกินไป เพราะถ้าสมมติว่าส่วนผสมร้อนจนเกินไปเนี่ยเจลาตินก็จะทำงานได้ไม่ดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองส่วนผสมลงไปรอบนึงก่อนค่ะ ที่เราต้องกรองส่วนผสมเนี่ยเพื่อป้องกันเวลาที่ส่วนผสมเป็นก้อนหรือว่าเจลาตินที่เขาละลายได้ไม่ดีนะคะ เราก็จะกรองเพื่อเนื้อขนมที่เนียนสวยค่ะ พุดดิ้งเมื่อกี้พอเราเทใส่เหยือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้เป็นพิมพ์ที่พลอยเตรียมมาไว้นะคะ แล้วจริงๆเราจะใช้เป็นรูปทรงไหนก็ได้ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นลำไยอบแห้งจากชิลกรีนค่ะ แล้วก็จะต้มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะขยายจากลำไยอบแห้งเนี่ยให้มันเหมือนคล้ายๆคืนชีวิตเขาให้เป็นลำไยสดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพักเขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่แล้วก็ลำไยอบแห้งของที่นี่นะคะ คือผลไม้อบแห้งของชิลกรีนทุกชนิดนะคะ เขาจะไม่เติมน้ำตาลลงไปเลย คือเราสามารถแบบทานสดได้เลย อันนี้คืออร่อยมากของโปรดเลยค่ะ อืม
ว้าว
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนการทำคัสตาร์ดลำไยแล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นนมสดนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมค่ะ พอก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปด้วยนะคะ ทำให้เนื้อคัสตาร์ดของเรามีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ แล้วอันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ ก็คือจากลำไยนั่นเอง ตอนนี้นะคะนมก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวพลอยจะเอาลำไยอบแห้งนะคะ ลงไป infuse หรือว่าลงไปทำให้กลิ่นลำไยลงไปอยู่ในคัสตาร์ดของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ไข่ไก่กันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคัสตาร์ดนะคะ เขาจะเป็นวัตถุดิบหลักเลยก็จะมาจากไข่ ถ้าไข่ของเราดีวัตถุดิบต้นน้ำดีเนี่ย เราก็จะได้ขนมที่อร่อยนะคะ วันนี้เนี่ยที่พลอยใช้ก็จะเป็นไข่ไก่จากของพี่อำนาจนะคะออร์แกนิกฟาร์มปกติก็คือใช้อยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างพิเศษคือไข่แดงจะนูนมาก สังเกตได้เลยว่าแบบเปลือกบางนะคะ แล้วก็ สีของเขาก็จะเป็นสีแบบเหลืองอ่อนๆค่ะ แล้วเวลาที่เราทำขนมนะคะ ถ้ามีวัตถุดิบที่ดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ ทำขนมออกมาก็จะอร่อย แล้วก็มีความครีมมี่มากขึ้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมคือไข่ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะเทนมลงมานิดนึงค่ะ นมเมื่อกี้ที่เรา infuse ไว้นะคะ เวลาที่เทนมเดือดๆลงไปในไข่นะคะ เราต้องคนด้วย speed ที่ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็คนแบบนี้เลย โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเทไข่ที่เมื่อกี้เราผสมเอาไว้นะคะ ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำเนี่ย เราก็ต้องคนให้เขาเอ่อเข้ากัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเคี่ยวคัสตาร์ดให้เขาข้นขึ้นนะคะ คัสตาร์ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปพักจนให้เขาเย็นตัวลงก่อน แล้วก็มาประกอบร่างกันค่ะ
ได้ยินเสียงฟ้าร้องปะ ชัดเชีย ขนมเรากับฝนอันไหนจะตกก่อน <laughs> อันไหนจะเสร็จ
<laughs> อันไหนจะเสร็จก่อน เราต้องเสร็จก่อนสิ มา ค่ะ โอ้ยตกหนักมาก <laughs> ตอนนี้ ดูทีมงานกลางร่มให้ขนาดนี้ เราต้องเสร็จก่อนสิ
เราต้องเสร็จก่อนสิ
อันนี้นะคะ น้ำก็ร้อนแล้ว แล้วก็เราจะเอา ตัวที่เป็นพุดดิ้งที่เราไปเซตในพิมพ์นะคะ มาหล่อน้ำข้างร้อนนิดนึงเพื่อทำให้ขอบๆของเขาอะค่ะ หลุดออกจากพิมพ์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคว่ำแล้วนะคะ พุดดิ้งลำไยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครอยากชิมนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปงานแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน kaspy ค่ะ และพรุ่งนี้จะได้ชิมนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกนะ <laughs> ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงงานเปิดตัวของ kaspy แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ขนมที่เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแจกกันค่ะ พี่อั๋นคะเชิญหยิบขนมค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เชฟสวยขนมสวย
อืมขอบคุณค่ะพี่อั๋นนะนี่นะคะ ช้อนค่ะ พี่ไม้ค่ะ ขนมค่ะ
อื
<laughs> ผลิตภัณฑ์จากในแคสปี้คัดสรรนะคะ
ม ขอบคุณครับ
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแรกของเราหรือว่า อี พี เปิดตัว อี พี แรกของเรานะคะ อี พี ถัดไปนะคะพลอยจะพาไปคัดสรรวัตถุดิบอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ในคัดหน่อยอร่อยแน่ by Chef Ploy ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย